น้ำเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิกฤตแล้วด่วนเหนืออีสาน เจ็ด จังหวัด น้ำเพิ่มรวดเร็วฉับพลันเสี่ยงท่วม ประกาศสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สี่ถึงแปด สิงหาคม กรมอุตุแจ้งเตือนฝนตกหนัก หกสิบ จังหวัดคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคมในช่วงเย็น คืนนี้อันจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค แนวโน้มของฝน ประกาศ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เปอร์เซ็นต์ของฝน เปอร์เซ็นต์ของน้ำในเขื่อน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้ ในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง บริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามัน ทะเลฝั่งอ่าวไทยและประเทศไทย และจะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ หก สิงหาคม หลังจากนั้น เจ็ด สิงหาคมถึง สิบ สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง จากนั้น สิบเอ็ด สิงหาคมถึง สิบสาม สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน จึงดึงกลุ่มฝน กลุ่มลม กลุ่มเมฆ เข้าสู่แนวร่องมรสุม ที่พาดผ่านฝั่งบนของประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นพื้นที่ดังกล่าว จึงมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และมีแนวลมพัดสอบ ของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะพัดนำกลุ่มฝนเข้าปกคลุม บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก และอ่าวไทยดังนั้นฝนตกจึงเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ซึ่งจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดังนั้น ในด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ จึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของการเฝ้าระวัง น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด สิงหาคม โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้ออกมาประกาศ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก สี่ถึงแปด สิงหาคมนี้ โดยบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย แม่ฟ้าหลวง แม่สาย เชียงแสน เชียงของ เวียงแก่น แม่จัน ดอยหลวง เวียงเชียงรุ้ง พญาเม็งราย ขุนตาล เวียงชัย เทิง และแม่ลาว เชียงใหม่ บริเวณอำเภอแม่อาย ฝาง เวียงแหง พร้าว และแม่ออน แม่ฮ่องสอน บริเวณอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ปางมะผ้า และสบเมย ตาก บริเวณอำเภอท่าสองยาง แม่ระมาดและแม่สอด ลำปาง อำเภอวังเหนือและแม่ทะ พะเยา อำเภอภูซาง ปง เชียงคำ และดอกคำใต้ น่าน บริเวณอำเภอเมืองน่าน เฉลิมพระเกียรติ ทุ่งช้าง สองแคว บ่อเกลือ ปัว ท่าวังผา สันติสุข และแม่จริม แพร่ อำเภอร้องกวางและลอง อุตรดิตถ์ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์และท่าปลา พิษณุโลก อำเภอนครไทย ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย อำเภอเชียงคาน และปากชม จังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย ศรีเชียงใหม่ พลพิสัย และรัตนวาปี จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ ปากคาด พรเจริญ บุงคล้า โซ่พิสัย เซกา และบึงโขงหลง นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ยังออกมาประกาศแจ้งเตือนน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็ก ที่มีปริมาณน้ำมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พะเยา น่าน พิษณุโลก เลย หนองคาย บึงกาฬ และอ่างเก็บน้ำที่มีสถิติปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำมากกว่าความจุกักเก็บที่มีความเสี่ยงต่อน้ำล้นอ่าง และส่งผลกระทบให้น้ำท่วม บริเวณพื้นที่ด้านท้ายอ่าง ให้พิจารณาบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสม ไม่ให้เกิดผลกระทบ หรือเกิดผลกระทบบริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำให้น้อยที่สุด โดยเฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างฉับพลัน และระดับน้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ บริเวณแม่น้ำสายหลัก และลำน้ำสาขาของลำน้ำงาว อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย แม่น้ำสาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย แม่น้ำน่าน อำเภอเมืองน่าน เวียงสา เชียงกลาง ภูเพียง และท่าวังผา จังหวัดน่าน แม่น้ำยม อำเภอสอง และหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ อำเภอปง จังหวัดพะเยา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ลำน้ำปาด อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ แม่น้ำแควน้อย อำเภอนครไทย และวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ขอบคุณที่มาของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ นอกจากนั้นแล้ว ในวันนี้ สี่ถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง เสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก โดยแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนักมาก เสี่ยงภัยสูง จากแอดดน แอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง สีแดง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี เลย อุดรธานี บึงกาฬ หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ตรัง พัทลุง สตูล และนราธิวาส ส่วนในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูงบริเวณจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด เสี่ยงภัยปานกลางบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานี นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ เพชรบุรี ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สี่ถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน สุโขทัย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร และอำนาจเจริญ ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด และหลังจากนี้เป็นต้นไป สี่ถึงห้า สิงหาคม ฝนจะหนักสุดพีคสุดในช่วงนี้นะครับ หลังจากนั้น หกถึงสิบ สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับ จากนั้น สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีก ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ